เขาขโมยความคิดไอเดียของเรา creative thinking ของเราไป ข้อสำคัญนะ คุณเองนะอย่าไปขโมยความคิด ขโมยไอเดียของคนอื่นนั่นเป็นเรื่องที่หนึ่ง เขาทำอย่างนั้นคุณไม่ชอบ คุณก็อย่าทำอย่างนั้นกับคนอื่นเขาด้วยนั่นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับช่วงที่หนึ่ง ซีรีส์คำ ครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของเราค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้นำเสนอเรื่องราวข้อคิดธรรมะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันที่หลายๆคนต้องพบเจอ นั่นก็คือชีวิตการทำงานค่ะ ที่จะต้องพบเจอคนที่ขโมยความคิด ขโมยไอเดีย ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เมื่อเกิดขึ้นกับเรา เราก็รู้สึกไม่สบายใจใช่ไหมคะ ที่มีคนมาลอกเลียนความคิดของเรา เอาไปเป็นของตัวเอง วันนี้ค่ะ เรามาฟังคำสอนจากหลวงพ่อทัตตชีโว ที่ท่านจะมาชี้แนะวิธีคิด และมุมมองเชิงบวกในเรื่อง ขโมยไอเดียคนอื่นผิดหรือไม่ รับรองเลยค่ะ คุณผู้ชมได้ฟังคำสอนช่วงนี้ของรายการจบแล้ว จะทำให้เรามีวิธีการจัดการความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง และการแบ่งปันได้ง่ายขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เขาขโมยความคิดไอเดียของเรา creative thinking ของเราไป ข้อสำคัญนะ คุณเองนะอย่าไปขโมยความคิด ขโมยไอเดียของคนอื่น นั่นเป็นเรื่องที่หนึ่ง เขาทำอย่างนั้นคุณไม่ชอบ คุณก็อย่าทำอย่างนั้นกับคนอื่นเขาด้วย นั่นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สอง ในเมื่อคุณเองก็มี creative thinking อยู่แล้ว เยอะแยะ ก็จะไปกลัวอะไร ดีใจซะอีกเออ เรานี่มี creative thinking เหลือเฟือเลย เหลือพอให้เขาขโมยก็แล้วกัน แล้วเดือดร้อนอะไร ก็ไม่เดือดร้อน ขโมยก็ขโมย จะเป็นไรไป ในเมื่อเรามี creative thinking เหลือเฟือ เหมือนใคร พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านค้นคว้าธรรมะได้ แล้วธรรมะนั้น creative thinking จริงๆเลย creative ขนาดพาให้ พ้นนรกไปสวรรค์ได้ ไปนิพพานได้ พระองค์ยังไม่ไม่หวงเลย พระองค์ห่วงซะอีกว่า เดี๋ยวไอ้ที่พระองค์สอนไว้นั่นมันจะไม่เอา เพราะฉะนั้นนะ ก็ภูมิใจตัวเองว่าหนึ่ง เรา ถูกฝึกมาดี มี creative thinking เหลือเฟือ ไม่ต้องไปขโมยใคร และใครอดอยากยากจนขาดแคลน creative thinking เชิญมาสิ ข้าพเจ้าจะช่วย แค่คิดแค่นี้ก็สบายใจแล้ว ถ้ายิ่งกว่านั้น ก็คิดให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้ววิธีคิด creative ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปฝากด้วย ทำใจนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายเข้าไป ทำสมาธิเข้าไป คุณจะคิดได้ดียิ่งขึ้นไป แล้วอีกตอนนั้นน่ะ หาคนตามทันคุณก็ยาก ก๊อปปี้ก็ยาก และถ้าเขาอยากจะก๊อปปี้ เขาจนใจจริงๆยังตามไม่ทันอ่ะ ก็เปิดคอร์สช่วยอบรมให้เขาสิ เอาบุญ อย่างเงี้ยง่ายดี ไปคิดอะไรให้ยุ่งไป ฝากเป็นข้อคิดก็แล้วกัน หลวงพ่อค้นพระไตรปิฎกมาได้ เอามาทดลองฝึกกับตัวเอง ฝึกกับพระ ฝึกกันเณรในวัด เออ ได้ผลดี ฝึกกับญาติโยมวัดพระธรรมกาย เออ ได้ผลดี เขียนหนังสือเลย ออกทีวีให้คุณฟังอย่างนี้นี่แหละ ไม่เคยหวงหรอก เพราะอะไร ถ้าครีเอทีฟอันนั้นมันดีจริง นั่นมันคือของกลาง เหมาะที่จะจรรโลงโลกนี้ให้รุ่งเรือง ก็อย่าไปหวงที่แจกเลย หลวงพ่อค้นอะไรมาได้ไม่หวง แจกเลย ห่วงอยู่อย่างเดียวว่าเขาจะไม่เอา สัพพะทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มีไอเดียดี creative thinking ดีๆอย่าไปหวงมัน ให้เป็นธรรมทานไปเลย ข้อสำคัญนะมันดีจริงไหม ถ้าดีจริงให้ไปเลย แล้วถ้าเอเราไม่เหนื่อยเปล่าถ้ากลัวจะเหนื่อยเปล่า มาบวชด้วยกันรีบมาเลย ชัดไหม สบายเลยทีนี้
การที่คนอื่นขโมยไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์ของเราไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลค่ะ เพราะหากเรามีความคิดสร้างสรรค์มากมาย เราไม่ควรหวงแหน แต่ควรมองว่าเรามีเหลือเฟือที่จะแบ่งปันได้ เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงค้นพบธรรมะและเผยแผ่เพื่อประโยชน์แก่สรรพชีวิต การแบ่งปันความคิดสร้างสรรค์หรือธรรมทานนั้นยิ่งใหญ่กว่าการหวงไว้ เพราะการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง คือการให้ยิ่งใหญ่ที่สุด ดังนั้นค่ะ หากไอเดียดีจริงก็จงแบ่งปันเพื่อประโยชน์แก่โลกนะคะ สำหรับข้อคิดธรรมะเรื่องขโมยไอเดียคนอื่นผิดหรือไม่ที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้เมตตามาให้หลักคิดกับเรา หากคนอื่นมาขโมยความคิดของเรานะคะ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องน่ากังวลเลยค่ะ หากเรามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ ก็ไม่ควรหวงแหนค่ะ แต่ควรแบ่งปันเพื่อประโยชน์แก่คนอื่น เหมือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ทรงเผยแผ่ธรรมะเพื่อให้โลกสงบสุขและเจริญรุ่งเรือง การให้ไอเดียดีๆนะคะ ถือเป็นการให้ธรรมทานที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากเรามีความคิดสร้างสรรค์ความคิดที่ดี ก็จงแบ่งปันเขาไปด้วยความเต็มใจนะคะสำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ บุคคลที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ได้ความเป็นต้นแบบจากหลวงพ่อในเรื่องของระเบียบและวินัยในการพัฒนาตนเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
มันเป็นความแปลกแปลกมากๆและผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะว่าหลวงพ่อท่านทราบหรือเปล่าหรือว่าเป็นจังหวะที่เป็นจังหวะจริงๆหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะว่าทุกครั้งที่ผมมีปัญหาทางด้านการคิดค้นหลักสูตรหรือทางด้านการที่ได้รับคำบรรยายมาเนี่ยเขาให้หัวข้อบรรยายมาแล้วบางทีมันตันมันคิดอะไรไม่ออกหรือบางทีมันได้แต่หัวเรื่องแต่ว่ามันไม่สามารถจะแตกไปรายละเอียดได้ทุกครั้งที่คิดแบบนี้ปั๊บจะมีสองอย่างเท่านั้นก็คืออย่างแรกก็คือ จะมีโทรศัพท์มาจากสำนักของหลวงพ่อเลยโทรมาถามว่าอาจารย์อยู่ที่ไหนบอกอยู่กรุงเทพครับว่างไหมว่างครับมาหาหลวงพ่อหน่อยครับหลวงพ่อมีอะไรอยากจะคุยผมก็ต้องขับรถมาแล้วปรากฏว่าสิ่งที่คุยกับหลวงพ่อเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ ได้โอกาสสอบถามพอดีว่าเราได้รับเชิญมาบรรยายหัวข้อแบบนี้ผมได้แต่หัวข้อแต่ผมลงยังลงรายละเอียดไม่ได้จะเอารายละเอียดอะไรไปไปใส่ดีที่จะทำให้เขาเข้าใจมากหลวงพ่อก็จะแนะนำให้ว่าก็เอาตรงนั้นไปใส่ตรงนี้ไปใส่แล้วก็สิ่งที่หลวงพ่อค้นคว้ามาก็บอกเองลองเอาไปประยุกต์ดูนะเราก็เลยได้เอาสิ่งนั้นมาประยุกต์กับการทำงานได้ส่วนที่สองที่น่าแปลกอีกเรื่องก็คือ บางทีผมได้รับหัวข้อบรรยายซึ่งหลายครั้งที่ไปปาฐกถาธรรมที่สนามหลวงเนี่ย พอได้รับหัวข้อมา ผมก็ยังไม่ได้รับหัวข้อมาจากคนเชิญนะเพียงแต่ว่าเขาเชิญมาว่าอยากให้ไปปาฐกถาธรรมร่วมกับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสนาหลายท่านในงานของวิสาขบูชาบ้างอาสาฬหบูชาบ้างที่สนามหลวงอย่างเนี้ยยังไม่ได้หัวข้อแต่พอยังไม่ได้หัวข้อบางทีก็ห่างหายไปหลายเดือนก็อยากจะมากราบหลวงพ่อ ก็บังเอิญว่ามีจังหวะนั้นหลวงพ่อว่างผมก็เลยเข้ามากราบแต่สิ่งที่เจอกับผมสองสามครั้งคือ พอกราบครั้งแรกครั้งไหนก็ตามเนี่ยหลวงพ่อจะทักครั้งแรกเลยว่า ได้รับเชิญไปบรรยายเขาให้หัวข้อมาหรือยัง ซึ่งผมยังไม่ได้เคยได้บอกใครเลยนะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อทราบมาจากไหน ผมก็บอกว่าหลวงพ่อทราบได้ไง ก็รู้แล้วกันนะว่าจะไปบรรยายจะไปบรรยายปาฐกถาธรรมใช่ไหมบอกครับหัวข้ออะไรท่านพระอาจารย์ยังไม่ได้บอกมาครับหลวงพ่อบอกอ่ะไม่เป็นไรก็เอาตรงนี้ไปแล้วหลวงพ่อก็จะให้ข้อคิดผมหลายอย่างในวันนั้นแต่หลังจากนั้นที่แปลกก็คือพอได้รับข้อข้อมูลจากหลวงพ่อไปแล้วเนี่ย พอกลับไปถึงบ้านวันรุ่งขึ้นท่านเจ้าคุณโทรมาหาผมว่าอาจารย์ตกลงว่า พรุ่งนี้ที่จะให้บรรยายบรรยายธรรมนะครึ่งชั่วโมงนะบรรยายเรื่องนี้นะ ที่น่าแปลกคือบรรยายเรื่องนี้นะพอท่านบอกหัวข้อมามันตรงกับที่หลวงพ่อนะให้ข้อคิดผมเมื่อวานนี้ มันเลยทำให้เหมือนเราไม่ต้องคิดอะไรก็เอาเอาแค่สิ่งที่หลวงพ่อบอกมาแล้วก็มาประยุกต์แล้วก็มาปรับให้มันเข้ากับงานเท่านั้นเองซึ่งข้อมูลก็เท่าว่าเหมือนหลวงพ่อจะเป็นแหล่งข้อมูลที่เยอะมากและเป็นแหล่งข้อมูลที่เราสามารถจะนำข้อมูลหลวงพ่อมาประยุกต์ใช้และติดขัดตรงไหนก็จะได้ข้อมูลดีๆที่สามารถจะนำไปใช้ได้ครับหลักธรรมสองข้อที่ได้ชัดเจนและได้ได้รับฟังจากหลวงพ่อมาโดยตลอดเลย ก็คือระเบียบกับวินัย ถ้าเรามีวินัยในตัวเองในการที่จะพัฒนาตัวเองทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นพัฒนานิสัยด้วยด้วยการปรับด้วยความเป็นมีวินัยตัวเองต้องตื่นให้ตรงเวลาต้องบังคับใจตัวเองให้สวดมนต์บ้างให้นั่งสมาธิบ้างอย่างน้อยหลวงพ่อก็บอกว่าทุกวันไม่ได้ได้วันละ สองสาม นาทีก็ยังดีหรือทุกวันไม่ได้ก็วันเว้นวันก็ยังดีแต่ว่านึกถึงได้เมื่อไหร่ให้ทำบ่อยๆเพราะว่ามันเป็นตัวนึงที่เราต้องสร้างวินัยให้กับตัวเองขณะเดียวกันก็คือนิสัยใดๆก็ตามที่เราอาจจะไม่เป็นระเบียบเราอาจจะไม่มีระเบียบบ้างบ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 างเวลาเพราะว่าผมเป็นคนหัวศิลป์น่ะคนหัวศิลป์มันก็จะไม่ค่อยเนียบเท่าคนหัววิทย์เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรที่เรื่อยๆเปื่อยๆแต่ความเป็นหัวศิลป์แต่ว่าพอพอได้รับคำนี้มาเราก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีระเบียบแล้วก็มีวินัยมากขึ้นในการที่จะปรับปรุงตัวเองที่สำคัญก็คือหลวงพ่อจะบอกเสมอว่าเราเป็นอาจารย์เขาเพราะฉะนั้นเราเป็นอาจารย์เขาน่ะเราต้องเป็นต้นแบบต้นแบบทั้งความประพฤติต้นแบบทั้งมีวินัยต้นแบบทั้งอะไรก็ตามมันก็เลยทำให้ผมปรับทุกๆเรื่องแม้กระทั่งสมัยก่อน ก็ใจเย็นกับการไปสอนแต่พอมาพบหลวงพ่อและหลวงพ่อก็บอกเรื่องราวต่างๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมไม่เคยไปอบผมไม่เคยไปสอนใครที่ไหนแล้วไปใกล้เวลาเลยผมจะไปล่วงหน้าอย่างต่ำหนึ่งชั่วโมงเสมอเพื่อไปนั่งแล้วทำสมาธิทำใจร่มๆทำใจสบายๆและก็นั่งเตรียมบรรยายสบายๆไม่ต้องรีบร้อนและแล้ววันนั้นทุกครั้งที่เป็นแบบนี้การบรรยายจะดีมากเพราะว่าเราไม่ต้องรีบร้อนกับมัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันกลายเป็นอีกภาพหนึ่งที่ได้รับจากคนอบรมก็คือเขาเกรงใจเรามากขึ้นเพราะว่าคนเรียนมาทีหลังคนสอน แล้วเราก็ไปนั่งรอเขากลายเป็นว่าเขาก็เกรงใจเรามันทำให้เกิดภาพพจน์ที่ดีมากขึ้นแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะฟังวิชาการเรามากขึ้น
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์ค่ะ เราได้รับเกียรติจากดรจอมพลสุภาพ ซี อี โอ โรงเรียนสอนการพูดจอมพล ศูนย์พัฒนาศักยภาพมนุษย์ มูลนิธิสถาบันการพูดเพื่อการทูตค่ะ ซึ่งท่านนะคะก็จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ได้ความเป็นต้นแบบและธรรมะจากหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ในเรื่องของระเบียบและวินัย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการพัฒนาตนเองผ่านบทฝึก ห้า ห้อง ซึ่งเป็นต้นแบบที่ดีค่ะ ในเรื่องของความประพฤติ และการจัดระเบียบชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน การใช้ชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการบรรยายและการพัฒนาหลักสูตรค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะ พบปัญหาหรือว่าคิดไม่ออกค่ะ หลวงพ่อทัตตชีโวก็จะมาให้คำปรึกษาในการประยุกต์ธรรมะ เพื่อให้เข้ากับหัวข้อบรรยาย ในการที่จะไปขยายความหรือว่าอธิบายให้กับคนอื่นให้เข้าใจธรรมะได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ในครั้งหน้านะคะ เรายังคงอยู่กับดรจอมพลสุภาพกันต่อค่ะ ที่ท่านจะมาถ่ายทอดธรรมะที่ได้จากครูบาอาจารย์ ห้ามพลาดนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE VARIETY เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ